สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเหรียญทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา นำเสนอนะครับรายละเอียดนะครับ รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ1บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็ถ้าเป็น ผู้นะครับกำลังคิดจะเล่นเหรียญนะครับหรือว่าหาเหรียญสะสมนะครับผมก็มีหลายคนยัง สอบถามมาเรื่องราคาอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยนะครับจะให้ถึงรายละเอียดนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบราคาไปเลยนะครับในเหรียญที่ถามมาสองแบบนี้นะครับก็คือ เป็นเหรียญนะครับ1บาท เรือหงส์นะครับหรือว่า เรือสุพรรณหงส์นะครับอันนี้จะเป็น1บาทปีพ.ศ. 2520นะครับเป็น1บาทรุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น1บาทนะครับ ปี 2525 นะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่านะครับ1บาทวัดพระแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นของรัชกาลที่9นะครับ ก็ เป็นเหรียญค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ เหรียญนะครับยังผมขอเรียกว่า1บาทเรือหงส์แล้วกันนะครับ1บาทเรือหงส์นะครับก็จะมีด้วยกัน2บล็อกด้วยกันนะครับ จะมีบล็อกนะครับแบบปกตินะครับที่ผลิตเยอะนะครับก็ถือว่ายังไม่นิยมนะครับจะนิยมแค่เป็นบางท่านนะครับแล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะครับจะเป็นบล็อกที่มีความนิยมเลยแหละนะครับอันนี้ผมแยกนะครับบล็อกเนี่ยครับ ตามที่พบเจอนะครับที่สังเกตได้ง่ายแยกง่ายนะครับผมจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับจะมีด้วยกัน2บล็อกเหมือนกันนะครับจะมีแบบ พระเศียรใหญ่นะครับกับพระเศียรเล็กนะครับก็คือแบบนิยมกับไม่นิยมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเดี๋ยว ผมจะค่อยลงลึกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือเหรียญ1บาทเรือหงส์นะครับขอพูดว่าเรือหงส์นะครับ จุดแยกบล็อกนะครับก็คือเขาจะดูตรงนี้นะ เขาเรียกว่า ผู้สั้นนะครับอันนี้ผู้ยาวนะครับ ผู้สั้นกับผู้ยาวนะครับเขาจะเน้นมาดู ด้านก้อยนะครับก็คือด้านหลังนะครับส่วนนะครับ1บาทวัดพระแก้วนะครับอันนี้จะดูนะครับมาเน้นตรงด้านหน้านะครับหรือว่าด้านหัวนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยคือพระเศียรใหญ่นะครับแล้วเขาก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับแยกชัดเจนมากนะครับก็คือพระเศียรเล็กนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆนะครับ เพื่อนๆนะครับค่อยๆฟังไปนะฮะผมจะให้รายละเอียดแล้วก็เปรียบเทียบนะครับราคานะครับ บล็อกต่อบล็อกไปเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดู 1บาทเรือหงส์ก่อนละกันนะครับอย่างที่บอกนะครับ1บาทเรือหงส์นะครับ มีด้วยกัน2บล็อกด้วยกันนะครับก็คือผู้สั้นกับผู้ยาวนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับผู้สั้นนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกที่หายากกว่านะครับจะนิยมนะครับส่วนผู้ยาวนะครับ ยังไม่นิยมนะครับผมหรือว่าอาจจะนิยมนะครับเป็นบางท่านนะครับ เรามาดู รายละเอียดนะครับของผู้ยาวก่อนนะครับก็คือบล็อกปกติเลยนะครับที่ ยังไม่นิยมนะครับผมซึ่ง ผลิตเยอะมากนะครับผมบล็อกนี้นะครับผมแล้วก็คาดว่านะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับมีไว้ครอบครองอยู่แล้วนะครับผม ก็ มาสังเกตที่ตรงผู้นะครับ เขาจะยาวกว่านะครับให้สังเกตที่ด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้านี่ก็คือจะเหมือนกันนะครับ ด้านหัวนะครับจะเหมือนกันนะครับก็มาสังเกตที่ด้านหลังตรงผู้เลยนะครับ ผู้ยาวนะครับผลิตเยอะนะครับ ก็ ความนิยมนะครับถ้าผลิตเยอะนะครับก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่นะครับ ความนิยมนะครับก็ ไม่ค่อยนิยมนะครับทำไมถึงบอกว่าไม่ค่อยนิยมนะครับก็คือนิยมเป็นบางท่านนะครับแต่เขาจะเล่นกันนะครับในเหรียญที่สภาพสวยนะครับหรือสภาพใหม่นะครับแต่ราคาไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงนะครับก็เล่นกันอยู่ที่10 บาทนะครับถึง50 บาทประมาณนี้นะฮะ อยู่ในเรทนี้แล้วแต่สภาพเหรียญด้วยนะครับผมก็จะเล่นกันในส่วนของ เป็นบางท่านนะครับ ในเหรียญที่สภาพสวยนะครับ ส่วนนะครับข้ามมาดูนะครับ ผู้สั้นนะครับ ถ้าผู้สั้นนะครับเพื่อนๆก็ดูตรงผู้เลยนะครับ ผู้จะสั้นกว่าผู้ยาวอยู่แล้วนะครับผม ลักษณะก็คือสั้นกว่านะครับเน้นด้านหลังนะครับดูที่ ด้านก้อยนะครับ ส่วนผู้สั้นนะครับ ก็เรียกว่าบล็อกนิยมนะครับผมหา ยากกว่านะครับก็มีน้อยกว่าบล็อกเมื่อกี้นะครับก็คือผู้ยาวนะครับ ซึ่งนะครับ ราคานะครับในการเล่นกันนะครับราคาสะสมนะครับราคาซื้อขายเล่นกันเนี่ยฮะในวงการสะสมนะครับ ก็ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนิยมนะครับก็จะเล่นกันที่สภาพสวยนะครับ100ถึง300 บาทประมาณนี้นะฮะอันนี้ไม่รวมราคาที่เขาโพสต์ขายตามเว็บขายของนะครับอันนี้เป็นราคานะครับที่เล่นกันนะครับในวงการสะสมนะครับ ประมาณ100ถึง300นะครับก็อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ แล้วก็ เรามาดูนะครับ1 บาทนะครับ วัดพระแก้วกันนะครับก็คือ1 บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2525นะครับซึ่ง อันนี้นะครับ เขาจะเน้นมาดู ด้านหัวนะครับ หรือว่าด้านหน้านะครับก็จะเปรียบเทียบกันนะครับก็มี2บล็อกอย่างที่บอกนะครับ พระเศียรใหญ่นะครับกับพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นบล็อกที่ผลิตเยอะนะครับ เหมือนกับ เหรียญ1บาทเรือหงส์ที่เป็น ผู้ยาวนะฮะ ผลิตเยอะนะครับแล้วก็มีครอบครองกันอยู่หาได้ง่ายอยู่นะครับ ก็จะเล่นกันนะครับ เป็นบางท่านเหมือนกันนะครับแต่ก็จะเล่นกันในสภาพที่ดูสวยนะครับหรือว่าสภาพเหรียญที่ดูใหม่นะครับราคานะครับที่เขาเล่นกันในวงการสะสมนะครับไม่รวมราคาที่โพสต์ขายหน้าเว็บนะครับผม ก็คือเขาเล่นกันอยู่ที่10 บาทถึง50 บาทเหมือนกันนะครับ10 บาทถึง50 บาทเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะได้มากได้น้อยนะครับอยู่ที่การตกลงของคน2คนนะครับแล้วก็อยู่ที่ระยะเวลาด้วยนะครับสภาพเหรียญด้วยนะครับแต่อยู่ในเรทเนี้ยนะฮะ10 บาทถึง50 บาทประมาณเนี้ยนี่คือหมายถึงพระเศียรใหญ่นะครับบล็อกที่หาง่ายนะครับที่ นิยมเป็นบางท่านนะครับก็คือยังไม่นิยมนะครับ10 บาทถึง50 บาทนะครับพระเศียรใหญ่นะครับ ส่วนนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ เป็นบล็อกนะครับที่ค่อนข้างหายากเลยแหละนะครับ ติดอันดับราคาแพงเลยนะครับผมเป็นบล็อกที่ดูสวยงามมากนะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับซึ่งจุดดูนะครับในการ ดูเหรียญหลอกนะครับหรือว่าเหรียญดัดแปลงนะครับหรือว่าเหรียญปลอมมานะครับก็มีหลายท่านหลายคลิปนะครับซึ่งผมเองก็ทำ บอกถึงจุดดูไปแล้วนะครับว่าดูยังไงนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ เรามองด้วยตาเปล่าเห็นชัดเลยนะครับผม ว่านะครับ เล็กกับใหญ่นะครับดูตรงพระเศียรนะครับหรือว่าด้านหน้านะครับหรือว่าด้านหัวนะครับ พระเศียรเล็กนะครับเป็นบล็อกที่นิยมหายากนะครับ ราคานะครับที่อยู่ในวงการสะสมนะครับที่เล่นกันนะครับผม เล่นกันทุกสภาพเหรียญนะครับ แต่ ราคานะครับจะมีเรทอยู่นะครับ ก็เขาเล่นกันอยู่นะครับสตาร์ทกันที่นะครับปัจจุบันนี้นะครับผม 4,000 นะครับถึง 8,000 นะครับหรืออยู่ที่บางคนนะครับเขาชอบจริงๆนะครับหรือว่าเหรียญสภาพสวยจริงๆนะครับอยากได้จริงๆนะครับอาจแตะหมื่นนะครับ อย่างน้อยนะครับ 4,000 นะครับถึง 8,000 เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับ พระเศียรเล็กนะครับใน1บาทนะครับในชนิด1บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับข้างหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ ก็สรุปนะครับอันนี้ผมจะเปรียบเทียบเลยนะครับระหว่างนะครับบล็อกปกตินะครับของเหรียญ1บาทเรือหงส์ปี 2520 นะครับที่เป็นแบบบล็อกปกติที่ยังไม่นิยมนะครับก็คือผู้ยาวนะครับ กับเหรียญนะครับ วัดพระแก้วนะครับปี 2525 นะครับบล็อกปกติที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับสรุปก็คือ เล่นนะครับ เป็นบางท่านนะครับยังไม่นิยมนะครับทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เล่นกันเป็นบางท่านนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ10 ถึง 50 บาทนะครับ ส่วนนะครับ เหรียญนะครับที่เป็นบล็อกหายากของแต่ละ ปีพศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือหงส์หรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ถ้าเป็นบล็อกหายากนะครับของ เรือหงส์นะครับ1บาทเรือหงส์นะครับก็คือผู้สั้นนะครับ แล้วก็1บาทวัดพระแก้วนะครับก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับนี่คือบล็อกที่นิยมนะครับแล้วก็หายากนะครับ ราคานะครับเปรียบเทียบเลยครับแตกต่างกันมากเลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นผู้สั้นของ1บาทเรือหงส์นะครับอยู่ที่100ถึง300นะครับแล้วแต่สภาพเหรียญนะครับ ส่วนนะครับอันนี้ฉีกไปลิบลับเลยนะครับสำหรับพระเศียรเล็ก1บาทวัดพระแก้วนะครับปีพศ2525นะครับ 4,000 ถึง 8,000 อาจแตะหมื่นนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับอยู่ที่การชอบของบุคคลด้วยนะครับแต่หายากกว่านะครับหายากมากนะครับ ก็สรุปก็คือแพงกว่ามากนะครับ ครับนี่ก็คือ รายละเอียดนะครับสำหรับนะครับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับใน การอยากเล่นเหรียญนะครับหาเหรียญนะครับซึ่งผมให้รายละเอียดนะครับ บางท่านนะครับสำหรับ นักสะสมที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นนะครับอาจจะยังไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่ามีคนถาม เหรียญ1บาท2รุ่นเนี่ยมาเยอะจริงๆนะครับสำหรับบล็อกปกตินะครับผมก็เลยจะให้รายละเอียดและก็เปรียบเทียบราคากันไปใน ทั้ง2รุ่น2ปีพศไปเลยนะครับในเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับผม ก็หวังว่านะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ถ้ายังไงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับท่านไหนชอบนะครับผมฝากนะครับกดติดตามนะครับช่อง Bird Tanis Nokisara นะครับพูดเรื่องเหรียญนะครับก็ช่องทางติดต่อนะครับติดต่อสอบถามนะครับหรือว่าประเมินราคาเปรียบเทียบนะครับ ติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ